อย่าลืมกดติดตามช่องอยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวิชาฟื้นฟูยาเซียนคืนวิญญาณ กิเลนมังกรมุดเข้าไปในทะเลสาบจนคลื่นกระเพื่อมเป็นระลอกที่ฝั่งทะเลสาบนักพรตเต่าผู้นั้นรีบรุดเข้ามาพร้อมกับเงื้อแส้หางม้าในมือเขย่ามันไปทางทะเลสาบเส้นแส้จำนวนมากระพลันแผ่สยายออกไปเหมือนกับใหญ่ยักษ์หมายจะหว่านจะจับกิเลนมังกรในทะเลสาบคลืนคลืนผิวทะเลสาบพลันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและนักพรตผู้นั้นก็ครางหนักๆเส้นแส้ทั้งหมดขาดกระจุยเหลือแต่ด้ามแส้ในมือของเขาทำให้เขารู้ทันทีว่าตนมิใช่คู่มือของกิเลนมังกรตัวนี้ ดังนั้นเขาจึงรีบหันหลังวิ่งหน้าตั้งพลางร้องตะโกนไปด้วยเจ้าพวกปีศาจพวกเจ้าบังอาจลงไปอาบน้ำในทะเลสาบมังกรหยกของราชวงศ์จักรพรรดิทั้งยังกอละต่อยตีข้าคอยดูเถอะหัวพวกเจ้าหลุดจากบ่าแน่ไม่นานนักบรรดาบัณฑิตแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิก็เดินออกมาจากโถงอย่างพิสุทธิ์มุ่งตรงไปยังบัณฑิตนิเวศวันนี้เป็นการสอนบรรยายของนักพรตหลิงหวินและวิชาที่ถงอย่างพิสุทธิ์สอนสั่งคือเต๋าแห่งการฝึกปรือปราณนักพรตหลิงอวินนั้นเป็นที่รู้จักกันดีว่ามีพลังวัดอันลึกล้ำสามารถฝึกปรือบ่มเพาะปราณของตนจนเป็นธาตุอย่างพิสุ ทอ ไม่ทันที่บรรดาบัณฑิตเหล่านั้นจะกลับไปถึงบัณฑิตนิเวศพวกเขาก็ยืนทื่อและเหลียวหลังไปมองด้วยความตื่นตระหนกนิ่งอ้าปากค้างอยู่อย่างนั้นพวกเขาเห็นก็แต่ปลาสีแดงตัวมโหฬารลอยมาในอากาศทั่วตัวของมันเต็มไปด้วยเกล็ดสีแดงและบนหัวมันก็มีเขามังกรนี่เพราะว่าเมื่อมันซึมซับปราณก้าวมังกรมาหลายต่อหลายปีปลาก็เปลี่ยนเป็นมังกรมันดูเหมือนครึ่งปลาครึ่งมังกรอันมีฟันคมกริบราวมีดโกนอยู่เต็มปากดูดูร้ายเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าในขณะนี้ปลายักษ์เหล่านั้นถูกตรึงมัดไว้ด้วยปราณชีวิตไม่กี่เส้นและไม่อาจขยับเขยื้อนได้เลยแม่ ห่อแต่น้อยมีลมปีศาจพยุงปลาตัวนี้เหินหาวไปทางบัณฑิตนิเวศทำให้บัณฑิตทุกคนอึ้งจนพูดไม่ออกข้างหลังปลายักษ์นี้ยังมีกิเลนมังกรที่ตัวมหึมากว่าวิ่งโลตามมาพลางบิดตัวสลัดน้ำที่บนร่างของงอมันออกเป็นครั้งคราวและยังมีจิ้งจอกขนขาวยืนอยู่บนศีรษะของกิเลนมังกรซึ่งกำลังบังคับยกลมปีศาจพยุงปลานั้นไปกิเลนมังกรตัวนั้นวิ่งรีเข้าไปในบัณฑิตนิเวศและโยนปลายักษ์ลงกลางลานบ้านขาองค์ดุษฎีบัณฑิตฉินเสียงดังตึ้มจากนั้นจิ้งจอกน้อยก็วิ่งตะกายเข้าไปในลานบ้านแล้วปิดประตูตามหลังบัณฑิตผู้หนึ่งพึมพำปลาตัวนั้นดูเหมะ อื่นจะเป็นหนึ่งในราชาปลาในทะเลสาบมังกรหยกมันเรียกว่าปลาคาร์ฟมังกรแดงและเป็นอาหารทรงเลี้ยงที่จักรพรรดิใช้กำนันแก่ขุนนางบุญและบูในงานฉลองปีใหม่ บัณฑิตอีกคนข้างๆเองก็มองตามด้วยสายตาลอยเลื่อนพลางพึมพำเมื่อปีที่แล้วบิดาเฒ่าของข้าได้รับพระมหากรุณาธิคุณขององค์จักรพรรดิและมีโอกาสลิ้มชิมซุปปลาในงานเลี้ยงมังกรจักรวรรดิพอเขากลับมาเขาก็เอ่ยชมด้วยความทึ่งอย่างไม่อยู่ดปากแต่ถึงตอนนี้เขาก็ยังหวนระลึกและบอกข้าอยู่เรื่อยๆว่านี่คือยอดอาหารโอชารสของโลกล่าแต่ว่าปลาคาร์ฟมังกรแดงปกติแล้วตัวยาวแค่คืบหนึ่งแต่ปลาตัวนี้ ไม่ทันที่บัณฑิตทั้งหลายจะหายตะลึงงันพวกเขาก็เห็นประตูเรือนของฉินมู่เปิดออกมาอีกทีและจิ้งจอกน้อยก็กระโดดโหยงเหยงออกมาเหลียวซ้ายแลขวาไปรอบๆมองหาอะไรสักอย่างและในที่สุดก็วิ่งจูดๆไปที่ต้นหม่อนต้นหนึ่งจากนั้นนางก็ควบคุมลมปีศาจให้แปรเปลี่ยนเป็นมีดโค้งงอตัดฟันต้นหม่อนนั้นให้กลายเป็นท่อนฟืนก่อนที่จะนำฟืนเหล่านั้นกลับเข้าไปในลานบ้านชานเรือนจิ้งจอกน้อยวิ่งเข้าๆออกๆสามสี่รอบและลากแม้กระทั่งลำต้นไม้หายเข้าไปในลานบ้านควันขโมงพลันลอยพุ่งออกมาจากลานบ้านของฉินมู่เห็นได้ชัดว่าจิ้งจอกน้อยแอ และกิเลนมังกรกำลังจุดไฟเพื่อตระเตรียมย่างปลาบัณฑิตทั้งหลายหันไปมองหน้ากันและชูถิงก็พึมพำนั่นคือต้นปณิธานทยานที่ปลูกโดยหลวงจีนชิงซานครูผู้สอนแห่งถงหยางเขียวครามนี่เป็นต้นไม้ที่ปลูกขึ้นเพื่อกระตุ้นให้บัณฑิตมีปณิธานมุ่งมั่นในการแสวงหาความรู้ไม่นานนักกลิ่นนอมยั่วน้ำลายก็แผ่รกระจายออกมาทั่วบัณฑิตนิเวศ บัณฑิตทั้งหลายพลันน้ำลายหยดติ่งจิ้งจอกและกิเลนมังกรที่ผู้คนที่ถูกละทิ้งผู้นั้นพามาด้วยข้าราชาปลาในทะเลสาบน้ำของราชวงศ์จักรวรรดิทั้งยังตัดฟันต้นปณิธานทยานที่หลวงจีนชิงซานปลูกไว้เพียงเพื่อเอาไปจุดไฟย่างปลาเนี่ยนะพฤติการบ้าบิ่นเหิมเกริมขนาดนี้หรือพวกเขาคิดจะก่อกบฏ คุณชายรสชาติเป็นอย่างไรบ้างบทสนทนาของเด็กหนุ่มและจิ้งจอกลอยมาจากในลานบ้านฉินมู่และพวกเขาได้ยินฉินมู่กล่าวก็พอใช้ได้เพียงแต่มันยังไม่ได้เคล้าเกลือ ดังนั้นรสชาติจึงยังไม่ซึมซาบดีนักทางที่ดีนั้นต้องเอาปลาเคล้าเกลือทิ้งไว้หนึ่งวันเนื้ออมันก็จะเด้งฉ่ำหอมหวานละลายในปากเมื่อเจ้ากินมันเข้าไปปลาตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว เจ้าได้มันมาจากที่ไหนล่ะเนี่ยจากทะเลสาบที่แท้ก็มาจากที่นั่นครั้งหนึ่งข้าเคยตกปลากับอธิการบดีริมทะเลสาบและเห็นปลายักษ์สีแดงแต่สุดท้ายพวกเราก็จับได้แต่เพียง ปลาคาร์ฟมังกรธรรมดาเก้าตัวซึ่งตัวไม่ใหญ่เท่าไรแต่ทว่ารสชาติของมันนั้นเลิศล้ำอร็ดอร่อยส่วนที่เจ้าใช้ฟืนไม้หม่อนมาย่างนั้นทำได้ดีมากเพราะมันจะเสริมกลิ่นหวานอมเปรี้ยวของไม้หม่อนเข้าไปในเนื้อปลาบัณฑิตทุกคนในบัณฑิตนิเวศมีสีหน้าลิงโลดดีใจฉูถิงหัวเราะคิกคักดุษฎีบัณฑิตฉินซีแงแก่ ในลานบ้านฉินมู่หมุนไม้ย่างอันหนาใหญ่เพื่อพลิกปลาคาร์ฟมังกรแดงให้โดนไฟอย่างทั่วถึงและข้างล่างปลาคือเปลวไฟโหมกระพืออันเป็นเพลิงไม้หม่อนที่กิเลนมังกรคอยควบคุมไฟไว้อยู่เพื่อให้กำลังไฟพอที่จะทำให้ปลานี้กรอบนอกนุ่มในกิเลนมังกรควบคุมเพลิงส่งความร้อนแทรกซึ่งเข้าไปในเนื้อและกระดูกของปลายักษ์ไม้หม่อนแตกเปรี้ยพระมีไอน้ำระเหยสร้างกลิ่นควันไม้มารวมปลาหู้หลิงเอ๋อจึงควบคุมลมเพื่อให้กลิ่นควันไม้หม่อนนี้ซึมเข้าไปในเนื้อปลาจากนั้นพวกเขาก็ยัดใบหม่อนหอมใหญ่และขิงเข้าไปในท้องปลาและในท้องปลานี้ก็ เยิ้มฉ่ำด้วยไขมันปลาอันส่งเสียงชีชีเมื่อมันหยดเข้าไปในกองไฟไขมันปลาก็ให้กลิ่นควันหอมหวนเมื่อถูกเผาไม่ยิ่งเพิ่มความหิวอยากของพวกเขาไปอีกหลายระดับเมื่อปลาทั้งตัวสุกท่วนทั่วหู้หลิงเอ๋อเร่งรีบควบคุมมีดลมของนางเฉือนตัดเนื้อออกจากพุงปลาเนื้อตรงณนอนนุ่มลิ้นชุ่มฉ่ำที่สุดงานมีดของนางยอดเยี่ยมยิ่งและแต่ละริ้วเนื้อปลาที่หั่นออกมาก็แม่นยำสุดๆในเวลาเดียวกันนางควบคุมจานมารองรับริ้วปลาที่แล่ฝานเหล่านั้นลงมาจัดเรียงในจานแต่ละริ้วเนื้อที่เฉือนออกมาบางใสราวกับแก้วผลึกและก็คล้ายกับหยกขาวมันแกะ ฉินมู่กลบกองไฟให้มันบรรเทาความร้อนลงหนึ่งคนหนึ่งจิ้งจอกและหนึ่งกิเลนมังกรก็นั่งลงข้างๆกองไฟและเริ่มเปิดปลาย่างนั้น ฉินมู่พลันฉุกใจขึ้นมาและนึกขึ้นได้ว่าในคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์มีวิชาที่เรียกว่าวิชาฟื้นฟูยาเซียนคืนวิญญาณเขารีบโคจรปราณชีวิตของตนตามวิชานี้เพื่อเร่งการย่อยอาหารในท้องไม่นานนักท้องเขาก็โล่งว่างและปากของเขาก็เคี้ยวกินปลาย่างต่ออย่างไม่หยุดยั้งชื่อของวิชานี้แปลกพิลึกและตัววิชาเองก็ยิ่งพิลึกพิลั่นวิธีการฝึกปรือหลักของวิชาฟื้นฟูยาเซียนคืนวิญญาณนั่นก็คือการกินวิชาฝึกปรือนี้สามารถแปลงรูปอาหารใดๆก็ตามที่ร่วงไปถึงท้องให้กลายเป็นพลังงานหรือแม้กระทั่งปราณชีวิตป้อนเข้าไปในร่างนี้ช่วยเสริมสร้าง งบพลังกายและเพิ่มพูนพลังวัด ดังนั้นมันจึงถูกเรียกว่าวิชาฟื้นฟูยาเซียนคืนวิญญาณบัดนี้ร่างของฉินมู่ผอมหนังหุ้มกระดูกเขาต้องฟื้นฟูพลังงานที่เขารีดเร้นจากร่างกายเสียจนเหือดแห้งขึ้นมาใหม่และในเมื่อมีปลาย่างงอตัวใหญ่มหึมาอย่างไม่น่าเชื่ออยู่ตรงหน้าเขาเขาก็สามารถใช้วิชาฝึกปรือนี้เพื่อฟื้นฟูเสริมสร้างร่างกายของตนถึงน้องไรลานี้ก็เป็นนอพันนอทุพิสอดารอเอกเทสอมนออยู่ในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิมาตั้งหลายปีจึงได้ซึมซับปราณเก้ามังกร ดังนั้นประการแรกจึงทำให้มันรสชาติโอชาและประการที่สองเนื้อของมันก็อุดมไปด้วยพลังงานสารอาหารร่างกายของฉินมู่ที่ระโหยโรยแรงเมื่อช่วงใช้วิชานี้อาหารในท้องเขาก็ถูกย่อยเป็นสารอาหาร โดยพลันและถูกดูดซึมเข้าไปทั่วสรรพางกายของเขา กล้ามเนื้ออันลีบแฟบของเขาก็ค่อยๆพองฟูกลับขึ้นมาและแม้ว่ามันจะเป็นไปอย่างเชื่องช้าแต่จากการคะเนคำนวณของฉินมู่กล้ามเนื้อเขาจะกลับมาเป็นปกติหลังจากกินปลาที่ยาวห้าวานี้จนหมดหู้หลิงเอ๋อไม่อาจยัดอาหารลงท้องได้อีกต่อไปส่วนกิเลนมังกรนั้นก็คุ้นเคยแต่กับการกินยาวิญญาณเพลิงฉาน ดังนั้นมันจึงไม่ค่อยชอบเนื้อปลาเท่าไหร่และหยุดกินเมื่อขม่าไปได้ไม่กี่คำเหลือแต่ฉินมู่ที่ยังคงนั่งสวาปามปลาตัวนี้อย่างไม่พะวงใดๆทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังมาจากข้างนอกหู้หลิงเอ๋อจึงลากพุงกลมๆของนางวิ่งไปเปิดประตู เว่ยหยงเดินเข้ามาจมูกของเขาขยับฟุดฟิตแล้วแย้มยิ้มตอนนี้เวลาอาหารเที่ยงพอดีและข้าก็ได้กินหอมน่ากินมาจากเรือนของพี่ฉิน ดังนั้นข้าจึงบากหน้ามาขอแบ่งอาหาร เอ๊ะนี่มันสิงโตมังกรหินที่อยู่หน้าประตูภูเขามันกลับมามีชีวิตได้หรือจิ้งจอกน้อยเจ้ากินแค่นี้ทำไมอ้วนกลมกว่าข้าแล้วล่ะหูหลิงเอ๋อแค่นเสียงเว่ยหยงพลันมองไปที่ฉินมู่ซึ่งนั่งอยู่ข้างกองไฟแล้วร้องออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกจิ้งจอกน้อยนี่เจ้าสูบพลังบุรุษจากฉินมู่ด้วยการหลับนอนกับเขาเหรอพี่ฉินทำไมพี่ผอมขนาดนี้หูหลิงเอ๋อทั้งโกรธเคืองทั้งกระวนกระวายข้ายังไม่มีโอกาสทำอย่างนั้นเลยเจ้าอย่าพูดเหลวไหลสิถ้าเจ้าไม่ได้ทำแล้วใครทำ เว่ยหยงฉงนข้ารู้แต่แรกแล้วว่าพี่จะต้องเจอปัญหานี้ตั้งแต่เมื่อพี่ฉินถามทางไปหอโคมเขียวครั้นย่างเท้าแรกเข้าเมืองหลวงร่างกายของท่านไม่อาจทานทนศึกหนักได้อย่างที่ข้าคิดไว้ข้าพูดถูกไหมฉินมู่ไม่รู้จะหัวเราะหรือร่ำไห้และเชื้อเชิญเขาให้นั่งลงเว่ยหยงไม่เหนียมอายและฉีกเนื้อปลาก้อนใหญ่เขาชิมมันดูและพบว่าเนื้อปลานั้นนุ่มมาลื่นอย่างยิ่งจนไหลพรึดลงคอเขาในรวดเดียวแทบจะทำให้เขาเผลอกลืนลิ้นเข้าไปในท้องด้วยเขารู้สึกประหลาดใจแกมยินดีอย่างช่วยไม่ได้พลางอุทานด้วยความชื่นชมจากนั้นเขาก็กล่าวด้วยเสียงต่อ มั่มครูผู้สอนทั้งหลายไม่ค่อยพอใจในตัวพี่นักที่พี่ไม่เข้าฟังการสอนบรรยายของพวกเขาเลยสักครั้งในตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานี้พวกเขาพูดกันว่าดุษฎีบัณฑิตนั้นไร้ความคิดไร้ความสามารถและว่าจักรพรรดิไม่น่าเลื่อนตำแหน่งให้พี่เลยจริงสิงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมพี่ถึงผอมขนาดนี้ข้าฝึกวิชาผิดพลาดจนแทบจะสูญเสียชีวิตหน้าฉินมู่กล่าวโชคดีที่ข้าพบข้อผิดพลาดทันเวลาและตอนนี้ข้าก็กำลังฟีนอฟูพลังงานกลับเข้าไปใหม่เว่ยหยงแย้มยิ้มพี่เนี่ยก็ใจกล้าไม่เบาถึงกับฝึกปรืออย่างบ้าบิ่นไม่ระวังตอนนี้ข้า พอเป็นบัณฑิตจักรวรรดิเช่นกันและพอมีอิทธิพลเส้นสายในจวนเจ้านครอยู่บ้างพี่ต้องใช้ยาวิญญาณอะไรหรือเปล่าข้าสามารถไปนำมาจากจวนเจ้านครเพื่อให้พี่ใช้ฟื้นฟูร่างกายได้นะ ฉินมู่ส่ายหน้าแล้วกล่าวเมื่อข้ากินปลาตัวนี้จนหมดร่างกายข้าก็จะฟื้นฟูมาเป็นปกติไม่จำเป็นต้องกินยาวิญญาณอะไรเพิ่มพี่รู้ไหมคณบดีป้าซานกับอธิการบดีกู่ต่อสู้สับประยุทธ์กันจนเลือดเข้าตาอยู่นอกเมืองหลวงนั่นขนาดจักรพรรดิก็ยังแตกตื่นเว่ยหยงเรอหนึ่งทีแล้วกล่าวต่อพ่อของข้ากับขุนนางชั้นหนึ่งคนอื่นๆเข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยความขัดแย้งพวกเขาถึงค่อยหยุดมือข้าออกไปสืบข่าวและได้ยินมาว่าองค์จักรพรรดิเรียกพวกเขาทั้งคู่เข้าไปและติเตียนอย่างรุนแรงข้าเพิ่งกลับมาจากการถามข่าวก็เลยแวะมากินฟรีที่นี่ ก่อนที่พี่จะกลับมาคณบดีปานได้มาหาข้าและบอกว่าเขาจะพาข้าออกไปแสวงประสบการณ์ข้าคะเนว่าพี่ว่าอยากกินไปพูดไปสิไม่นานนักเว่ยหยงหนุ่มน้อยตัวอ้วนท้วนผู้นี้ก็ดูกลมกลิ้งยิ่งกว่าเดิมและไม่อาจยัดอาหารเข้าปากไปได้อีกแต่ทว่าเขากลับเห็นฉินมู่ยังคงกินปลาอย่างไม่หยุดปากกินอย่างอร็ดอร่อยและเมื่อชิ้นปลาจำนวนมากหลุดเข้าท้องเขาไปพุงเขากลับไม่พองขึ้นมาเลยแม้แต่นิดเดียวเว่ยหยงรู้สึกทึ่งเมื่อเขาเห็นร่างผอมซูบของฉินมู่ขยายออกมาราวกับถูกสูบลมเข้าไปเขาลองหยิกดูเบาๆและพบว่าที่พองขึ้นมา ล้วนแต่เป็นกล้ามเนื้อในร่างทำให้เว่ยหยงยิ่งแตกตื่นใจเมื่อปลายักษ์นี้ถูกกินจนเกลี้ยงเหลือแต่ก้างปลาขนาดยักษ์ย้ายที่ยาวกว่าห้าวาร่างกายของฉินมู่ก็ฟื้นฟูกลับเป็นปกติแม้กระทั่งยังแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยซ้ำทำให้เว่ยหยงรู้สึกอิจฉาสุดๆแล้วพี่ซื้อปลาแสนอร่อยนี่มาจากไหนปากของเว่ยหยงยังอยากลิ้มรสอีกแต่พุงเขาไม่อนุญาตดังนั้นเขาจึงถามข้าไม่เคยเห็นปลาตัวหือหมาขนาดนี้ในตลาดเมืองหลวงมาก่อนทั้งยังไม่เคยกินปลาที่อร่อยขอนาดนี้ข้าจะต้องไปหาซื้อมาเพิ่มอีกให้ได้และจะไม่ปล่อยให้หลุดรอดขายหมดไปก่อนฉินมู่กล่าวอย่างไม่ยี่ระจับมาได้จากทะเลสาบมังกรหยกเว่ยหยงจ้องมองเขาด้วยตาแทบถลนแล้วถามทันทีทะเลสาบมังกรหยกไหนก็ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเราไงเว่ยยกลืนน้ำลายเอื้อกแล้วถามด้อวยอเสียงสั่นสถานอทะเลสาบมังกรหยกที่ออย อู้ในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเราหรือปลานี่เป็นหนึ่งในราชาปลาในทะเลสาบมังกรหยกฉินมู่มองไปที่ฮู่หลิงเอ๋อและฮู่หลิงเอ๋อพยักหน้าข้าบอกมังกรใหญ่ให้จับตัวใหญ่ๆและตัวที่เขาจับใหญ่ที่สุดแล้วสีหน้าของเว่ยหยงซีดเผือดไร้เลือดและเมื่อเขาเหลือบไปเห็นใบหม่อนที่กระจัดกระจายเต็มลานบ้านเขาก็ถามด้วยเสียงสั่นอีกครั้งเมื่อข้าเข้ามาเมื่อกี้ข้าเห็นต้นปณิธานทยานในบัณฑิตนิเวศเหลือแต่ตอหรือว่านี่จะต้นหม่อนนั่นเรียกว่าต้นปณิธานทยานฮู่หลิงเอ๋อร้องด้วยความประหลาดใจต้นไม้นั่นมีชื่อกับเขา ด้วยหรือ เว่ยหยงซี่สนิทกว่าเดิมและเดินด้วยขาสั่นพับๆพลางพึมพำอย่างเมอลอยตัดฟันต้นปณิธานทยานใช้ฟืนของมันมาย่างราชาปลาแห่งทะเลสาบมังกรหยกต่อให้ข้ามีหัวเพิ่มมอขึ้นมาอีกหลายหัวก็คงไม่พอให้องค์จักรพรรดิตัดทิ้งข้าไม่เคยมาที่นี่ข้าไม่เคยมาที่นี่ อย่าลืมกดติดตามช่องอยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบรองเท้ากับ ปีศาจจิ้งจอกและสิงโตหัวมังกรไปสร้างความโกลาหลที่ทะเลสาบมังกรหยกไม่เพียงแต่พวกมันลงไปอาบน้ำในทะเลสาบพวกมันยังทุบตีเจ้าอีกด้วยหรือกูลี่หนวนเพิ่งกลับจากวังหลวงนักพรตเต๋าที่เฝ้าทะเลสาบมังกรหยกก็เข้ามาฟ้องกูลี่หนวนสถานใจอย่างรุนแรงและร้องออกมาราชาปลาในบรรดาปลาคาร์ฟมังกรแดงก็ถูกสิงโตมังกรจับไปด้วย ใครเลี้ยงปีศาจจิ้งจอกกับบสิงโตมังกรทำไมถึงเหิมเกริมขนาดนี้ข้าเพิ่งงอเข้ารับตำแหน่งได้แค่เดือนเดียวก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นใครกันที่มันยัดเยียดรองเท้ากับให้ข้าใส่ไม่ทันที่เขาจะทำใจยาก ออยข่าวนี้ได้อีกคนหนึ่งงอก็มารายงานอธิการบดีจิ้งจอกที่ดุษฎีบัณฑิตฉินแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเลี้ยงไว้ได้ตัดฟันต้นปณิธานทยานเอาไปย่างปลาและปลาที่ถูกย่างและกินนั้นดูเหมือนจะเป็นราชาปลาแห่งทะเลสาบมังกรหยกดุษฎีบัณฑิตฉินและบัณฑิตจักรวนดิเว่ยหยงกำลังเก็บกวาดก้างปลาหมายจะทำลายหลักฐานกูลี่หนวนรู้สึกประหลาดใจแกมยินดีอย่างช่วยไม่ได้ไอเด็กเวรนี่ข้ามัวแต่กังวลว่าจะไม่มีวิธีหาเรื่องสร้างความลำบากให้แก่มัน ตอนนี้เรียกได้ว่ามันถวายหัวมาถึงหน้าประตูข้าเรื่องนี้เพียงพอที่จะให้มันถูกตัดหัวเป็นร้อยครั้งคราวนี้ไอ้โง่ป้าซานนั่นคงพูดไม่ออกละสินะ เขาพลันคึกคักกระตือรื้นขึ้นมาทันทีและลุกขึ้นเร็วรีบพลางกล่าวไปกันตามข้าไปจับกุมพวกมันเราต้องการพยานและหลักฐานส่งพวกมันไปศาลยุติธรรมให้เจ้าหน้าที่ที่นั่นไต่สวนประหารครอบครัวมันเจ็ดชั่วโคตรจากนั้นเราถึงค่อยถวายฎีกาแด่องค์จักรพรรดิกราบทูลให้ฝ่าบาททราบเรื่องนี้ แล้วบัณฑิตที่ชื่อว่าหยงล่ะ จับเขาไปด้วยและลงโทษเขาสถานเดียวกับฉินมู่กูลี่หนวนแย้มยิ้มข้าเพิ่งจะพูดไปหยกหยกว่าใครกันยัดเยียดระองเท้ากับมาให้ข้าใส่แต่ดูท่ารองเท้านี้ไม่กับเลยสักนิดสบายเท้าดีจะริงริงกูลี่หนวนและลูกน้องพรวดเข้าไปในบัณฑิตนิเวศแต่กลับไม่พบฉินมู่ในลานบ้านมีแต่จิ้งจอกและกิเลนมังกรที่นอนกรนอยู่กูลี่หนวนปลุกกิเลนมังกรให้ตื่นขึ้นมาแล้วถามไอเด็กเวรแซ่ฉินหายหัวไปไหนกิเลนมังกรหัวขึ้นมาเหลือบแลพวกเขาแวบหนึ่งก่อนจะตอบอย่างอึดอัดเมื่อกี้เขายังอยู่ที่นี่แต่มีผู้คนจากวังหลวงมาเรียกตัวเขาไป หรือว่าองค์จักรพรรดิจะรับรู้เรื่องนี้แล้วพระองค์จึงเรียกเจ้าเด็กนั่นเข้าวังไปตัดหัวกูลี่หนวนหัวเราะในคอเด็กเปรตนี่ยังมีกระบี่ผู้พิทักษ์ของข้าตัดหัวของมันทิ้งยังนับว่าลงโทษสถานเบาพวกเจ้าจะยืนบื้ออยู่ทำไมจับกุมจิ้งจอกและกิเลนมังกรนี่ซะข้าจะเข้าวังจักรพรรดิและ จะดูไอ้เด็กนี่ถูกประหารด้วยตาข้าเองหลังจากที่เขากล่าวจบเขาก็รีบเร่งจากไปคณบดีสองสามคนที่มากับเขาและนักพรตเต่าที่เฝ้าทะเลสาบมังกรหยกรีบใช้โซ่มาพันธนาการกิเลนมังกรฮู่หลิงเอ๋อหมายจะวิ่งหนีแต่นางก็ถูกจับไปด้วยกูลี่หนวนรีบเข้าไปในวังอย่างคึกคักแจ่มใสและขอเข้าเฝ้าจักรพรรดิสักครู่หนึ่งองครักษ์ก็รายงานฝ่าบาทอยู่ที่อุทยานจักรวรรดิเชิญใต้เท้ากูไปเข้าเฝ้าที่นั่นกูลี่หนวนตกตะลึงตัดหัวเด็กเวรแซ่ฉินในอุทยานจักรวรรดิ ฝ่าบาทคงพิโรธมากเมื่อเขามาถึงอุทยานจักรวรรดิเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังมาอันทำให้กูลี่หนวนงุนงงอย่างยิ่งเขาเดินเข้าไปและเห็นจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงประคองแขนพระพันปีหลวงและมีข้าราชบริพารจำนวนหนึ่งติดตามมาข้างหลังฉินมู่นั้นเดินตามพระพันปีหลวงที่เบื้องซ้ายกำลังเพชรทูลบางอย่างที่ทำให้พระพันปีหลวงส่วนราชจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงเห็นเขาจึงโบกมือเรียกให้เข้ามาใกล้ จากนั้นถามด้วยน้ำเสียงอบอุ่นขุนนางของข้าเจ้ามาที่นี่ทำไมหรือกูลี่หนวนลังเลครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวดุษฎีบัณฑิตฉินปล่อย กิเลนมังกรลงไปในทะเลสาบมังกรหยกเพื่อจับราชาปลาขึ้นมากินทะเลสาบมังกรหยกเป็นแหล่งน้ำดื่มของราชวงศ์และปลาคาร์ฟมังกรแดงก็เป็นภัตตาหารของราชวงศ์การที่ดุษฎีบัณฑิตฉินทาม เช่นนี้มีโทษถึงประหารข้ามิกล้าปิดบังเรื่องดังกล่าวจึงมาที่นี่เพื่อรายงานองค์จักรพรรดิ มีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงมองไปยังฉินมู่แล้วถามขุนนางฉินเจ้ามีอะไรจะกล่าวไหม ข้าเป็นคนเถื่อนนอกเขตอารยธรรมไม่รู้ขนบกฎเกณฑ์ของเมืองหลวง ดังนั้นข้าจึงเสียมารยาทและล่วงเกินฉินมู่กล่าวข้าไม่รู้ว่าทะเลสาบมังกรหยกเป็นทรัพย์สินของราชวงศ์และไม่รู้ว่าปลาในทะเลสาบนั้นหวงห้ามมิอาจกินได้ข้ารู้สึกสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งและยอมรับโทษทัณฑ์ที่ฝ่าบาทจะมอบให้แต่โดยดี นี่มีโทษถึงประหารจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงมองไปที่เขาแล้วกล่าวแม้ว่าข้าจะยอมรับคุณค่าความสามารถของเจ้าแต่กฎก็ต้องเป็นกฎเจ้าอยากให้ข้าจัดการเจ้าอย่างไรล่ะกูลี่หนวนเผยยิ้มฝ่าบาทตามกฎแล้วพระองค์ต้องประหารเขาเจ็ดชั่วโคตรพระพันปีหลวงก็แย้มยิ้มจักรพรรดิข้าก็คิดว่าหมอเทวดาน้อยสมควรถูกตัดหัวจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงตะลึงไปครู่ก่อนจะถามด้วยรอยยิ้มเหตุใดพระมารดาจึงกล่าวเช่นนั้น พระพันปีหลวงก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยแน่นอนว่าเขาควรถูกตัดหัวหากว่าเจ้าไม่ประหารเขาผู้คนในโลกล่าจะรู้ได้อย่างไรว่าจักรพรรดิของพวกเขาให้คุณค่าปลาตัวหนึ่งมากกว่าชีวิตคนหากว่าเจ้าไม่ประหารดุษฎีบัณฑิตฉินโลกล่าจะรู้ได้อย่างไรว่าจักรพรรดิให้คุณค่าแก่น้ำมากกว่าชีวิตคนต้องประหารเขาเท่านั้นผู้เปี่ยมสามารถทั้งโลกล่าถึงจะได้รู้กันทั่วว่าจักรพรรดิสามารถสั่งประหารหมอเทวดาผู้มีชื่อเสียงและเยียวยาอาการป่วยไข้ของข้าเพียงเพื่อน้ำอึกหนึ่งและปลาตัวหนึ่งเท่านั้น และเช่นนี้พวกเขาถึงจะรู้ได้ว่าเจ้าเป็นจักรพรรดิที่ไร้ความสามารถจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงหัวเราะด้วยเสียงอันดังแล้วโบกมือไล่ใต้เท้ากู่เจ้าไม่ควรมารบกวนข้าด้วยเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้เจ้าออกไปได้กูลี่หนวนงงงวยนี่ ถอยไปถอยไปจักรบรดีเอี้ยนเฟิงโบกมือแล้วกล่าวเจ้าพิทักษ์คุ้มกันทะเลสาบมังกรหยกไม่ดีแต่ข้าจะไม่ลงโทษเจ้าในเรื่องนี้เพราะถึงอย่างไรเจ้าก็เพิ่งมากามกับมหาวิทยาจักรกันดิได้ไม่นานนอสิ่งที่เจ้าทำในวันนี้ทำให้ข้าปวดเสียนเวียนเกล้ามากพอแล้วเจ้าถึงกับต่อสู้กับคณบดีป้าซานอและนำความอับอายมาให้ข้าหากเจ้าชนะนั่นก็ยังพอทำเนาแต่นี้เจ้าแพ้น่าสิอธิการบดีกลับไม่สามารถกำราบคณบดีได้ข้าเสียหน้าไปหมดก็เพราะเจ้าเจ้าน่าจะกลับไปทบทวนตัวเองดีกว่า รับพระบัญชากูลี่หนวนรู้สึกชอกช้ำใจและขณะที่เขากำลังจะออกไปฉินมู่ก็กล่าวใต้เท้ากู่จิ้งจอกและมังกรกิเลนของข้ารบกวนท่านอย่าทำให้พวกเขาลำบากกูลี่หนวนใจวูบและได้ยินพระพันปีหลวงหัวเราะข้าว่าเขาไม่กล้าทำหรอกจริงสิจักรพรรดิเจ้าไม่เห็นจะตบรางวัลอะไรให้หมอเทวดาน้อยเลยที่ช่วยรักษาเยียวยาข้า พระมารดาเขาน่ะได้เป็นดุษฎีบัณฑิตเรียบร้อยแล้วอันเป็นตำแหน่งขุนนางชั้นหกข้าไม่อาจเลื่อนขั้นให้เขาสูงไปกว่านั้นได้เพราะเขายังเยาว์อยู่มากอีกสองสามปีเราค่อยว่ากันใหม่มิเช่นนั้นขุนนางในสภาราชสามนักจะหาว่าข้าลำเอียงแก่เขา หมอเทวดาน้อยเล่าเรื่องน่าสนใจของเจ้าสมัยเด็กให้ข้าฟังอีกซิกูลี่หนวนเดินไปไกลและออกไปจากวังหลวงเพื่อกลับไปยังมหาวิทยาลัยจักรวรรดิไฟโทสะของเขาอัดแน่นเต็มพุงแต่กลับไม่มีที่ระบายนักพรตที่คุ้มกันทะเลสาบหยกรีบก้าวไปข้างหน้าแล้วถามอธิการบดีโจรผู้นั้นถูกประหารหรือยัง เป็นความผิดของเจ้าทั้งนั้นที่แสไม่เข้าเรื่องเจ้าควรจะดูแลทะเลสาบมังกรหยกให้ดีแต่กลับหาเรื่องมากความขนาดนี้ทำให้ข้าถูกเย้ยหยันขายหน้าไปหมดกูลี่หนวนถลึงตาจ้องเขาแล้วตะคอกปล่อยไอ้จิ้งจอกกับกิเลนมังกรนั่น นักพรตดูแลทะเลสาบรู้สึกไม่ยุติธรรมสุดๆเขาไม่รู้ว่าเขาทำผิดอะไรกูลี่หนวนถึงโมโหโกรธาใส่ขนาดนี้และได้แต่ไปปล่อยหู้หลี่งอเออกับกิเลนมังกรอธิการบดีพวกเราได้ส่งคนไปจับตัวเว่ยหยงแต่เว่ยหยงกำลังติดสอยห้อยตามคณบดีป้าซานและคณบดีป้าซานไม่ยอมให้พวกเราจับตัวเขาไปท่านคิดว่าอย่างไร ปูมหลังความเป็นมาของเว่ยหยง เขามาจากครอบครัวเจ้านครเว่ย ตีนยังดีๆไม่ต้องแกว่งไปหาเซียนจะได้ไหมในอุทยานจักรวรรดิพระพันปีหลวงคุยเล็กคุยน้อยกับฉินมู่ต่ออีกสักพักจากนั้นฉินมู่ก็ตรวจชีพจรให้นางและเขียนใบสั่งยาสองสามขนานจากนั้นกล่าวพระพันปีหลวงท่านฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีไม่มีภัยซ่อนเร้นหลงเหลือ ดีพระพันปีหลวงแย้มยิ้มขอบใจสำหรับการช่วยเหลือของเจ้าหมอเทวดาน้อยฉินมู่ลุกขึ้นยืนและกำลังจะลาจากไปจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงก็ยิ้มกล่าวขุนนางงอที่รักช้าก่อนมีเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากคุยกับเจ้าฉินมู่ยั้งเท้าและจักรบระดีเอี้ยนเฟิงก็เดินไปหาเขาพลางโบกมือเป็นสัญญาณให้ขันทีและนางกำนันถอยออกไปห่างๆจากนั้นเขาก็เดินออกไปจากอุทยานจักรวรรดิด้วยใบหน้าเกลื่อนยิ้ม ดุษฎี บัณฑิตของข้าเจ้าลัทธิแห่งลัทธิมาฟอนผู้คนที่ถูกละทิ้งจากแดนโบราณวินาศลูกศิษย์ของราชาพิษหน้าหยกขุนนางฉินนับว่ามีตัวตนหลายๆดีจริงๆฉินมู่ชะงักไปเล็กน้อยและฝีเท้าเขาก็ช้าลงโดยไม่รู้ตัวหากว่าราชครูสันตินิรันดร์สามารถรู้ได้ว่าเขาเป็นเจ้าลัทธิคนใหม่ของลัทธิมารฟ้าจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงก็ย่อมต้องมีหนทางที่จะรู้เรื่องนี้ได้เช่นกันจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงเดินห่างไปไกลและเขาก็เอี้ยวคอกลับมามองแล้วถามขุนนางที่รักไฉนเจ้าไม่ตามมาละฉินมู่รีบตามเขาไปแล้วแย้มยิ้มฝ่าบาทมีโชควาสนาเยี่ยมเทียมสวระ ระจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงหัวเราะลัทธิมารฟ้าสามนักอันดับหนึ่งของฝ่ายมารแดนศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งเจ้าลัทธิของพวกเขากลับมาเป็นนักเรียนของโอรสวรระข้านับว่ามีโชควาสนาเยี่ยมเทียมสวรรค์จริงๆนั่นละทว่านี่นับเป็นโชควาสนาแต่ก็กลายเป็นภัยพิบัติได้เช่นกันขุนนางที่รักฉินเจ้าคิดว่าเป็นโชควาสนาหรือภัยพิบัติล่ะฉินมู่แย้มยิ้มฝ่าบาทหรือว่าเจ้าสามนักเต๋าแห่งลัทธิเต๋ายอมสวามิภักดิ์ต่อพระองค์ตำแหน่งใดล่ะที่ฝ่าบาทจะมอบให้เขาจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงกล่าวอย่างเคร่งขรึมเจ้าสามนักเต๋าหัวหน้าของ ฝ่ายเที่ยงธรรมในโลกนี้ข้าจะแต่งตั้งให้เขาเป็นขุนนาง ชั้นหนึ่งขั้นสูงให้เขามีฐานันดรอ๋องสืบทอดฐานันดรนี้จากรุ่นสู่รุ่นฉินมู่จึงถามต่อหากยูไลแห่งวัดใหญ่ฟ้าคมก้ามหัวก้ามให้กับฝ่าบาทตำแหน่งใดที่ฝ่าบาทจะมอบให้แก่เขาจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงกล่าวยูไลนั้นยอดเยี่ยมที่สุดในฝ่ายพุทธและหากว่าเขาหมายที่จะร่วมสภาขุนนางราชสำนักข้าจะแต่งตั้งให้เขาดำรงตำแหน่งขุนนางชั้นหนึ่งขั้นสูงและให้ฐานันดรบรมบัพบุรุษฉินมู่กล่าวในสามแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสันตินิรันดร์องค์จักรพรรดิจะมอบตำแหน่งขุนนางชั้นหนึ่งขั้นสูงให้แก่เจ้าสามนักของสามนักเต่าและวะ แด่ใหญ่ฟ้าคำรามเรียกพวกเขาหว่างและบรมบัพบุรุษลัทธินักบุญสวรรค์ก็เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์เช่นกันและเจ้าลัทธิแห่งลัทธินักบุญสวรรค์ถึงกับเข้าหาสวามิภักดิ์ด้วยตนเองแต่ฝ่าบาทก็เพียงแค่แต่ตั้งตามแหน่งขุนนางชั้นหกอันไอไววัดไปวาที่ไหนไม่ได้ทั้งยังถามอีกว่านี่เป็นโชควาสนาหรือภัยพิบัตินี่ท่านจะไม่ทำให้ข้าราชบริพารและขุนนางที่จงรักภักดีทั้งหลายผิดหวังขมขื่นหรอกหรือจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงอึ้งไปเล็กน้อยแล้วจึงพยักหน้าที่เจ้ากล่าวนั้นสมเหตุสมผลแต่ทว่าข้าคงมิอาจแต่งตั้งเจ้าได้ในทันทีเพราะถึง อย่างไรเจ้าก็ยังเยาว์อยู่มากเกินไปหากว่าข้าแต่งตั้งเจ้าเป็นขุนนางขั้นสูงในบัดนี้ผู้คนก็จะติฉินนินทาและพวกเขาก็จะสามารถคาดเดาศักดิ์ฐานะที่แท้จริงของเจ้าได้ฉินมู่เห็นด้วย จักรพรรดิเอี้ยนเฟิงนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วจึงกล่าวต่อข้ารู้ว่าระหว่างเจ้ากับกู่ลี่หนวนมีความบาดหมางกันอยู่บ้างและรู้ว่าเจ้าชิงกระบี่ผู้พิทักษ์เยาว์ของเขาไปแต่เจ้าเป็นถึงเจ้าลัทธิแห่งลัทธิมารฟ้าควรจะมีใจเอื้อเฟื้อกว่านี้และอย่าเอาแต่หารองเท้าคันบยัดเยียดให้เขาใส่เขานั้นถูกแต่งตั้งไปดูแลมหาวิทยาลัยจักรวรรดิโดยข้าหากว่าเจ้าทำให้เขาอับอายขายหน้ามากเกินไปก็พานจะทำให้ข้าดูแย่ไปด้วยฉินมู่รู้สึกถูกกล่าวหาไม่เป็นธรรมฝ่าบาทข้าจะไปกล้ายัดเยียดรองเท้ากับให้เขาใส่ได้อย่างไรจักรพรรดิเอี้ยนเอ ฝิงดูเชิงจะยิ้มแต่ก็ไม่ใช่ยิ้มไม่ใช่ว่าเจ้ายัดเยียดรองเท้ากับให้เขาในวันนี้หรอกหรือต้อนเขาให้จนมุม เจ้าวางใจได้คนใจกล้าเด็ดเดี่ยวอันไม่มีใครทัดเทียมอย่างราชครูข้ายังกล้าใช้งานเขาข้าย่อมกล้าใช้งานเจ้าเจ้าไม่จำเป็นต้องมีความสงสัยกระสับกระส่ายเอาล่ะเจ้ากลับไปได้ฉินมู่เดินออกมาจากพระราชวังและรู้สึกแช่มชื่นเขาระบายลมหายใจขุ่นมัวและรู้สึกผ่อนคลายโดยสิ้นเชิงเมื่อราชครูสันตินิรันดร์รู้บทบาทตัวตนของเขาเขาก็คงจะรู้สึกกังวลเล็กน้อยหากว่าจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงยังไม่รู้แต่บัดนี้เมื่อทั้งจักรพรรดิครูต่างก็รู้บทบาทตัวตนของเขาเขาก็จะกลายเป็นปลอดภัยแทนไม่ต้องกังวลว่าตัวเป้งทั้งสองจะลงมือ ฮัดการเขาหลังจากนั้นสิบกว่าวันห้องทิศตะวันตกของฉินมู่ก็กองไว้ด้วยเหรียญสมบูรณ์พูนสุขเต็มไปหมด อันได้รับมาจากการขายน้ำลายมังกรก่อนที่คณบดีป้าซานจะนำเว่ยหยงและองค์ชายหมิ่นเยว่ออก ไปแสวงหาประสบการณ์เขาก็แวะไปที่ห้องฝั่งตะวันตกแล้วหยิบฉวยถุงเหรียญไปสี่ห้าถุงฉินมู่ไม่ใส่ใจเลยสักนิดเพราะเขาร่ำรวยจนขี้เกียจนับเงินในระหว่างหลายวันมานี้เขาก็จะหลอมปรุงยาวิญญาณเพลิงฉานและยาวิญญาณอื่นๆที่สามารถฟื้นฟูจิตวิญญาณในทุกๆขณะที่เขาว่างและเมื่อเขาหลอมปรุงยาประเภทนี้เขาก็จะใช้วิชามือของลัทธิพุทธอันทำให้ยาวิญญาณที่หลอมปรุงเสร็จมีเสียงพุทธองค์ก้องอยู่ภายในนั่นทำให้ฉินมู่เรียกว่าวิญญาณชนิดนี้ยาจิตวิญญาณพุทธองค์เขาไปที่คลังทรัพย์สินเพื่อซื้อหาสมุนไพรในช่วงนี้และแทบจะซื้อสม บุญไพรสิบกว่าชนิดที่เขาต้องการใช้จนเกือบเกลี้ยงคลังล่าสุดมหาวิทยาลัยจักรวรรดิกำลังจะมีการฝึกฝนแสวงประสบการณ์ครั้งใหญ่และบัณฑิตจำนวนมากถูกคัดสรรส่งไปยังแนวหน้าครูผู้สอนในแต่ละโถงจะพาบัณฑิตเหล่านั้นไปที่แนวหน้าสมรภูมิรบเพื่อปราบปรามการกบฏฉินมู่เองก็ถูกกูลี่หนวนคัดชื่อขึ้นมาและกล่าวว่าเขาจะต้องไปที่แนวหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าฉินมู่เป็นดุษฎีบัณฑิตขุนนางชั้นหกอันมีสิทธิ์และหน้าที่เทียบเท่าครูผู้สอน ดังนั้นกูลี่หนวนจึงมอบบัณฑิตจำนวนหนึ่งให้เขาเป็นผู้นำไปบัณฑิตเหล่านั้นล้วนแต่เป็นบัณฑิตในขั้นห้าธาตุจากบัณฑิตนิเวศซึ่งมิได้มีกำลังการต่อสู้สูงมากมายวรยุทธ์ของพวกเขานั้นต่ำต้อยกว่าผู้ฝึกวิชาเทวะจากทักษะเทวนิเวศมาก